ครับผมพันตำรวจโทวรกรเปียปีดา อดีตข้าราชการตำรวจได้เกษียณมา5 ปีแล้ว วันนี้จะมานำเสนอพระขุนแผนเคลือบกรุวัดอัมพวัน ที่มีอายุการสร้าง 400 กว่าปี
ว้าว
สร้างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขณะที่พระองค์ท่านได้ครองราชย์อยู่ที่ศรีอยุธยาครับ ก็จะนำเสนอให้ท่านได้เห็นใกล้ชิดทีละองค์ละองค์เลยว่าลักษณะพระเป็นยังไง มีพิมพ์อะไรบ้างทีละองค์นะครับ ขอนำเสนอเลยครับสำหรับองค์นี้เป็นองค์ที่ 11 เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานสูง ซึ่งตรงกับวัดใหญ่ชัยมงคล มีลักษณะพิเศษคือมีน้ำยาเคลือบออกสีเขียว ซึ่งหาได้ยากมากนะครับ มีน้อยองค์มากครับ น้ำยาเคลือบสีเขียว เราก็หันมาดูข้างหลัง เราก็เห็น ลาดำเกาะเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็มีเคลือบอยู่ด้านริมครับ เรามองเห็นถึงความเก่าของพระชัดเจนครับ เป็นพิมพ์ที่น้ำยาเคลือบ หายากมากจริงๆยากยากยากที่สุดเลยครับ สีเขียว